ถ้ารักช่องของน้าจรนะครับ ก็ช่วยกันดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ จะได้อยู่เล่นด้วยกันเป็นนานๆนะครับผม ขอบคุณครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม ผมจะสอนตีคอร์ดตามเพลง 2 รอบนะครับผม โดยที่ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าขึ้นลงตรงไหนไว้ที่รอบที่ 2 นะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ One, two, three, four.
You freaking sexy, you make me crazy, 'cause I with you lady. เธอทำให้ฉันหลงเธอไม่คุยไม่พูดไม่ baby ใจของฉันมันเลยจะพอมาเธอนั้นมองไม่เคยจะไปไหน ในบางเวลาที่ฉันได้คุยมันทำให้ฉันโคตรมีความสุข เรื่องที่เราได้คุยประจำมันทำให้ยิ้มไม่หุบตอนที่เราได้เจอกับเธอมันทำให้ฉัน happy ไม่หยุด บอกกับตัวเองเสมอแต่ฉันนั้นชอบก็ไปให้สุด บางเวลานะ ฉันแค่อยากจะหยุดมันเอาไว้ อยากจะอ่านจากใจของเธอว่าเธออยากอยู่กับเราไหมแต่ว่าทุกการกระทำมันทำให้ฉันหลงเธอไม่ไหวละ ที่หน้าแดงตาตียิ้มกว้างก็เพราะ You're so cute ตามตำรารัก เป็นอีกหนึ่งครั้งที่ฉันได้เจอเธอ You are my boo and I am your boo. Look into my eyes เธอก็รู้ฉันเขินเธอ แต่จากนี้ไม่รู้ยังไงต่อ ฉันควรพักหรือว่าควรไปต่อ แต่สุดท้ายฉันยังคงไปต่อ เรื่องแค่นี้มันไม่เป็นไรหรอกแค่ช่วยเขินฉันที เธอช่วยเขินฉันที เธอช่วยเขินฉันที เธอช่วยเขินหน่อย เธอช่วยเขินหน่อย 我爱你รักคุณนะ เป็นภาษาจีนเธอเองไม่กินของทอดเพราะว่าเธอชอบอาหารลีน แต่ฉันจะพาไปกินบุฟเฟ่ต์แล้วต่อกันด้วยอาหารจีนอยากจะกินอะไรหากคนน่ารักฉันพร้อมจะเปย์ให้หมด ฉันทำทั้งเธอเธอมีใจแล้วเธอล่ะมีไหม ตลอดเวลาที่ผ่านมาหลับมันดีไหม อยากจะอยู่ข้างเธอไปนานกว่านี้นะแต่กลัวจะอยู่ไป ฉันจะกลายเป็นเพื่อนซี้เอา Hey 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 ฉันก็คงไม่ลืมเธอไปอยู่ดี ช่วงเวลาที่ดีแบบนี้ oh baby ฉันอยากจะอยู่กับฉันตลอดไป ตามตำรารัก เป็นอีกหนึ่งครั้งที่ฉันได้เจอเธอ You are my boo and I'm your boo. Look into my eyes เธอก็รู้ฉันเขินเธอ แต่จากนี้ไม่รู้ยังไงต่อ ฉันควรพักหรือว่าควรไปต่อ แต่สุดท้ายฉันยังคงไปต่อ เรื่องแค่นี้มันไม่เป็นไรหรอกแค่ช่วยเขินฉันที เธอช่วยเขินฉันที เธอช่วยเขินฉัน เธอช่วยเขินหน่อยเธอช่วยเขินหน่อย
ถ้ารักช่องของน้าจรนะครับ ก็ช่วยกันดูโฆษณาเพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ จะได้อยู่เล่นด้วยกันเป็นนานนะครับผมขอบคุณครับ ผมจะอธิบายการเล่นแบบละเอียดนะครับ ว่าขึ้นลงตรงไหนไว้ที่รอบที่ 2 นะครับ เพื่อนๆลองไปดูกันนะครับผม ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตรงท้ายคลิปใต้คลิป และในความคิดเห็นนะครับ สำหรับคอร์ดและวิธีการเล่นในเพลงตำรารักนะครับ ในเลเวล2นี้ก็แสนจะง่ายนะครับผมก็มาดูข้างล่างแล้วก็มาฝึกตามเลยนะครับผมเป็น 4 คอร์ดง่ายวนทั้งเพลงนะครับ ทั้งเพลงเลยนะครับใน 1 คอร์ดจะเล่นลงลงลงขึ้น แล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับ ทั้งเพลงเลยใน 1 คอร์ดจะเล่นลง ลงลงขึ้นแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดนะครับผมจับคอร์ดแรกเลยครับ C ครับตุงตุงตุงเล่นครับลง ลงลงขึ้น เปลี่ยนเป็น B ครับตุงตุงตุงเล่นครับลง ลงลงขึ้น เปลี่ยนเป็น E minor ครับตุงตุงเล่นครับลง ลงลงขึ้น เปลี่ยนเป็น G ครับตุงตุงตุงเล่นครับลง ลงลงขึ้น ก็มีแค่นี้นะผม4คอร์ดง่ายวนทั้งเพลงนะครับรอบนี้นะครับผมก็จะมาลองเล่นต่อเนื่องสัก 2 รอบนะครับผม จับคอร์ด C เลยครับตุงตุงตุงพร้อมไป ลง ลงลงขึ้นลง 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 ลงลงขึ้น ก็มีอยู่แค่นี้นะครับผม4คอร์ดง่ายวนทั้งเพลงนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่พอจะเล่นได้แล้วนะครับ ก็ไปเล่นตามผมเป็นรอบที่1นะครับ ส่วนเพื่อนๆที่กำลังเล่นนะครับ ไปดูผมรอบที่2นะครับ ลองลด speed เป็นสัก 0.75 นะครับ แล้วก็ลองท่องตามผมแล้วก็เล่นตามที่ท่อง จะทำให้เล่นตามกันได้ง่ายขึ้นนะครับสำหรับเพื่อนใหม่ก็อย่าท้อนะครับ ค่อยๆฝึกอย่างมีความสุขนะครับ แต่เล่นบ่อยๆ เดี๋ยวก็จะได้นะครับ ผมและเชียงใหม่ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนเหมือนเดิมนะครับ ผมสู้ๆครับเจ้ไปเล่นกันเลยไปเพื่อน One, two, three, four. ลงลงลงขึ้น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 ลง ลองลองขึ้นลอง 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 กดข้ามภาพคอร์ดง่าย ผมจะปักหมุดไว้ในความคิดเห็นนะครับ ภาพคอร์ดของเพลงนี้จะอยู่ตอนท้ายคลิป ใต้คลิป และในความคิดเห็นนะครับ เพื่อนๆอย่าลืม Subscribe กดติดตาม YouTube นะครับ แล้วก็ไลค์ Facebook Fanpage นะครับ เพื่อเข้ามาพูดคุยทักทายติดตามข่าวสารกันนะครับผม